ครับผมสวัสดีครับพี่น้องวัสดุทุกคนคือเก่านะครับผมครับวันนี้โอ้กินส้มตำพี่น้องใส่เม็ดกระถินกับผักกันจองครับผมไปได้ผักกันจองมากก็เลยคืออยากส้มตำมามาครับไม่ต้องว่าอะไรว่าอะไรสิบกินมาลุยเลย อืม แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคลิปกินโดนละมันเศร้าเฮ็ดอะไรเดี๋ยวนี้ อื้อหือ เผ็ดแบบ ไปได้ผักกันจองมากพี่น้องเอาได้คิดพอส้มตำ